อันนี้เรียกว่ามาเยี่ยมบรรพบุรุษครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินร้านอาหารตามสั่งลับๆกันในตัวเมืองระยองนะครับ เดี๋ยวดูทางไปจะลับจริงหรือไม่จริงบาย
ตื่นแต่เช้าหมวกกันน็อกมาใส่บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหว ถนนเส้นยาวกับลมพัดไปมีเพียงสองล้อที่พาตื่นแต่เช้าเอาหมวกกันน็อกมาใส่
ไม่ไปทางไหนทะเลอ่ะ
บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหวถนนเส้นยาวกับลมพัดไปมีเพียงสองล้อที่พาออกเดินไกลมอเตอร์ไซค์ไปสุดฟ้าไม่ต้องรู้ราแค่ได้ออกมาเสียงเครื่องดังตามจากธรรมชาติอิสระบนถนนคือสิ่งที่ตามหา
โอเคนี่บ้านเราอยู่ใกล้ทะเลเราก็ต้อง ขับผ่านทะเลไปก่อนนะครับ
บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อยบางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอยเพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อยบางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอยเพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
โอเคเราก็ต้องขี่ข้ามสะพานปากน้ำเหมือนเดิมครับ ดูบรรยากาศบนสะพานกัน
สองหมูกันน็อกมาใส่
โย นี่
บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหว
ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือครับ
ถนนเส้นยาวกับลมพัดไปมีเพียงสองล้อที่พาออกเดินไกลขี่มอเตอร์ไซค์ไปสุดฟ้าไม่ต้องรู้ราแค่ได้ออกมาเสียงเครื่องดังก่อนแต่ธรรมชาติอิสระบนถนนคือสิ่งที่ตามหา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าชายเลน โอเคไปกันต่อ
บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อยบางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอย
เดี๋ยวดู ทางเข้าจะรับจริงไหม
เพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลมลม ลมลมลม ลมลมลม
ซอยเริ่มแคบลงทุกทีทุกทีแล้ว
บางเส้นทางจะแดดแรงแรงร้อนหน่อยบางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอย เพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลมเช้าเอาหมวกกันน็อกมาใส่
ไหนนอ
บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหว
อ๋อ
ถนนเส้นยาวกับลมพัดไปมีเพียงสองล้อที่พาออกเดินไกลมอเตอร์ไซค์ไปสุดฟ้าไม่ต้องรู้ราแค่ได้ออกมา
สายฝุ่นสายฝุ่น
เสียงเครื่องดังตามจากธรรมชาติอิสระบนถนนคือสิ่งที่ตามหา
นี่ครับเข้าไปในซอกเลยครับ
บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อย บางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอย เพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
นี่ลองดูกันครับ วิวข้างทางของเราคืออะไร เดี๋ยวพาขี่เข้าไปดูครับ
บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อย
พาเข้าซอยพาเข้าซอย นี่
บางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอยเพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
ดูอย่างนี้ครับ สวนหย่อมครับดูรดน้ำ ต้นไม้อยู่ ดูวิวข้างทางครับ บรรพบุรุษของไทยอยู่ตรงนี้บ้างสุสานบางจาก มาเยี่ยมกันได้นะครับ
เอาหมวกกันน็อกมาใส่ บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหว ถนนเส้นยาวกับลมพัดไปมีเพียงสองล้อที่พาออกเดินไกลขี่มอเตอร์ไซค์ไปสุดฟ้า
โอเค นี่ ดูอากาศร่มรื่นเหมาะกับการมาตอนเย็นๆ
ไม่ต้องหรูหราแค่ได้ออกมา เสียงเครื่องดังก็แต่ธรรมชาติอิสระบนถนนคือสิ่งที่ตามหา
คอนเทนต์คอนเทนต์ หมาคอนเทนต์
บางเส้นทางเจอแดดแรงแรงร้อนหน่อย บางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอยเพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
นี่ครับดูข้างซ้ายมือของเรา
ลม ลมลมลม บางเส้นทางจะแดดแรงแรงร้อนหน่อย บางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอย
โอเค
เพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลมเช้าเอาหมวกกันน็อกมาใส่
ใกล้แล้วเราก็มานี่ทะลุประตู ข้างหน้าเรา
บิดกุญแจหัวใจมันก็เริ่มไหว ถนนเส้นยาวกับลมพัดไป
นี่จะเรียกถนนเส้นบางจาก
มีเพียงสองล้อที่พาออกเดินไกลมอเตอร์ไซค์ไปสุดฟ้า
ออกมาก็
ไม่ต้องหรูหราแค่ได้ออกมา
ตรงไปเลย
เสียงเครื่องดังก็แต่ธรรมชาติอิสระบนถนนคือสิ่งที่ตามหา บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อย บางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอย เพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
โอ้ ว้า โอ้ มอ นี่ไปเล่นน้ำมาแน่เลย
บางเส้นทางเจอแดดแรงร้างร้อนหน่อยบางที่ฝนโปรยก็ยังยิ้มไม่ถอยเพื่อนร่วมทางคือวิวที่รอคอยหัวใจลอยไปกับเสียงล้อกลมลม
นี่เจอแล้ว ร้านลับๆของเราชื่อว่า ร้านหลงกะเพรา เอาเหรอ จริงไหม
กลิ่นหอมลอยมา จากครัวตรงนี้ เสียงหัวเราะดังดี ผู้คนแวะเวียนเข้ามา โต๊ะอาหารมีรอยยิ้มเป็นเพื่อน ทุกคำที่กินเต็มไปด้วยความสุขใจ ร้านอาหารของเราอิ่มทั้งท้องทั้งใจ ทุกเมนูใส่ใจ ทำให้รักและความหมาย นั่งสบายฟังเพลงเบาๆ ให้มื้อนี้เป็นเรื่องราวดีๆ ของวันใหม่ ไฟสลัวอุ่น
นี่ครับ
จานสวยตรงหน้า
อันนี้กะเพราหมูกรอบ นี่ อันนี้กะเพรากุ้งนะครับ
เหมือนบ้านที่คุ้นตา
โอเค
กลับมาพักใจ
กินกันดูบรรยากาศอีกรอบ
อีกครั้ง
ว้าบ
ไม่ว่าเหนื่อยเพียงใดจากวัน ที่นี่มีรสชาติของความฝันให้เจอ ไฟสลัวอุ่น จานสวยตรงหน้า เหมือนบ้านที่คุ้นตา กลับมาพักใจอีก